ษาความมั่นคงภายในจังหวัดแม่ฮ่องสอนฝ่ายทหารประธานในพิธี กระผมร้อยตรีขัตพันธ์บุตรสอนหัวหน้าชุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังนี้ โครงการฝึกอบรมสัมมนา
ความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกวิทยากรและผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญเจริญด้วยสติ
ดำรงการติดต่อประสาน งานระหว่างภาครัฐและภาคประชาชนอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนงานด้านการข่าวให้กับหน่วยงานรัฐประจำปี กลุ่มเป้าหมายมีทหารกองหนุนผู้นำชุมชนกลุ่มผู้นำชุมชนอื่นๆในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนคำสิบห้าคน รูปแบบการฝึกอบรมเป็นการบรรยายในเรื่องสถานการณ์ภายในประเทศ อุดมการณ์รักชาติ
ต่อไปเขาก็ไม่ทำให้ผมอีก นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะนะครับ เราอยู่ด้วยกันนะซึ่งกันและกัน นะครับอยู่ด้วยกันให้ได้ ไปด้วยกันให้ได้นะครับ ซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเนี่ยนะครับ จะต้องนะครับรับรู้รับทราบนะครับสถานการณ์ ในปัจจุบัน
พันครับ เอสี่ เรียนกระดาษ เอสี่ หกไหมเนี่ย
เห็นเม็ดเม็ดอยู่ในถุงอะไรก็ไม่รู้
มีสีชมพูชมพูชมพู
ครับสีเขาออก
มองหัว
พอไป พอไปแจ็ค
ครับครับ ยาที่จะมีอย่างนี้สิบ สิบห่อ สิบห่อสิบห่อหกพันเนี่ยนะเลือกหกพันห่อก็สองพันสองพันสองพัน